บอลโลกรอบก่อนรองชนะเลิศที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับผมจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาตัวเต็งของรายการบอลโลกณครั้งนี้จะโคจรมาเจอกับเนเธอร์แลนด์ทีมมามือของรายการนี้ที่คุมทัพโดยหลุยส์ฟานกันครับซึ่งนี่ครับจะเป็นการ rematch จากรอบรองชนะเลิศเมื่อปี 2014 ที่สู้กันไปถึงฎีกาครับในการดวลจุดโทษก่อนจะเป็นอาร์เจนตินาณวันนั้นครับสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุดสภาพทีมในวันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าลีโอเนล สกาโลนีหน้าใหญ่ของอาร์เจนตินาครับแทบไม่มีปัญหาที่จะมาปวดหัวกับการเลือกนักเตะเลยครับต้องบอกพวกเขานะครับมีทีมที่แทบจะเป็นชุดที่ดีที่สุดที่ลงสนามได้อย่างในรายของอังเคล ดิมาเรียครับที่มีอาการบาดเจ็บไม่ต้องเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่แล้วเนี่ยวันนี้มีโอกาสดีที่จะ comeback กลับมาลงสนามอีกครั้งแล้วนะครับหลังอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วก็สามารถซ้อมร่วมกับเพื่อนได้แล้วเรียบร้อยส่วนแนวรับครับผมลิซันโดมาร์ติเนสหนึ่งในฮีโร่ในเกมที่เฉือนออสเตรเลียมา2-1วันนี้ก็มีโอกาสจะลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดิมครับในการบัญชาการแนวรับร่วมกับโอตาเมนดี้โดยที่จะมีเอเมโนมาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูส่วนแผงมิดฟิลด์ครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นตัวสำรองในตอนแรกนะครับแต่พอได้ลงสนามมาผลงานไฉไลเหลือเกินจนตอนนี้ครับก็ได้เป็นตัวหลักไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนในแนวรุกครับฮูเลียนอัลวาเรสจะได้รับโอกาสก่อนหน้าเลาตาโรมาร์ติเนสที่บอกเลยครับว่าฟอร์มในฟุตบอลโลกครั้งนี้ส้นตีนที่สุดเลยพอสมควรครับผิดกับอัลวาเรสครับที่ยิงมา2นัดติดเข้าให้แล้วและแน่นอนล่ะครับว่าคนที่สำคัญสุดในทีมครับชายผู้เป็นเดอะแบกของทีมฟ้าขาวอย่างลีโอเนล Messi จะนำทัพมาครับแต่สำหรับแฟนบอลอย่างเราๆครับในช่วงเทศกาลรับโลกแบบนี้เราก็ต้องหาเดอะแบกเฉพาะตัวของเราครับเพราะผมต้องนอนดึกท้องเนี่ยมันก็เลยต้องหิวตลอดเวลาแถมฟุตบอลนะครับมันยังเตะหลายคู่นะถ้าใครดูตั้งแต่วันแรกเนี่ยแม่งเตะตั้งแต่5โมงนะ3ทุ่ม5ทุ่มตี 2ถ้าใครดูตั้งแต่เย็นเนี่ยโอ้โหท้องกิ่วแล้วฟุตบอลเนี่ยมันเตะคู่ดึกเราจะไปทำอาหารก็ไม่ได้อะจะออกไปซื้ออาหารก็กลัวจะพลาดช็อตสำคัญในเกมไปนี่เลยครับผมเลยได้ตัวช่วยนะฮะสำหรับคนชอบหิวในช่วงเวลาดูบอลแต่ไม่อยากลุกไปทำอะไรครับกับนี่เลยไทซั่นไก่สามัญประจำบ้านบอกเลยนะครับว่าไก่ไทซั่นนะฮะมีให้เลือกแบบทอดก็มีแบบย่างก็มาตามที่เราต้องการเลยครับโดยมีทั้งหมด12รสชาติและก็ทำง่ายทุกรสชาติโดยผมครับเบลขอบสนามวันนี้ขอแนะนำเลยครับไทซั่นปีกไก่บนสไตล์อเมริกันกับขั้นตอนง่ายๆของการทำอาหารจากไก่ไทซั่นปีกบนสไตล์อเมริกัน2รอบกันไปเลยเพียงแค่คุณครับมีติดบ้านติดตู้เย็นไว้ครับฉีกซองเข้าไมโครเวฟอุ่นด้วยอุณหภูมิ800 วัตต์แค่เพียง 2-3 นาทีทำง่ายทุกตัวทำง่ายทุกซองทำง่ายทุกรสชาติย้ำอีกครั้งนะครับว่าไก่ไทซั่นเรามีให้เลือกถึง12รสชาตินี่เนื้อนุ่มจริงๆฮะหรือรสชาติอื่นที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมครับนี่ไก่ย่างเนื้อนุ่มหรือจะเป็นนี่ไก่คาราเกะสไตล์ญี่ปุ่นหรือจะเป็นนี่ไก่กรอบไม่มีกระดูกหรือจะเป็นแบบนี้ครับปีกบนไก่สไตล์อเมริกันครบทุกรสชาติเพียงแค่มีติดบ้านติดตู้เย็นไว้ฉีกซองเข้าไมโครเวฟย้ำอีกครั้งครับอุ่นด้วยอุณหภูมิ800 วัตต์ 2-3 นาทีรับรองว่าโคตรดีแน่จ้า บอกเลยนะครับว่าไก่ไทสันทำง่ายไม่ขัดจังหวะการดูบอลแค่เพียงฉีกซองทอดในหม้อทอดหรือจะอุ่นไมโครเวฟก็ได้ก็อร่อยฟินกินได้ทันทีแนะนำเลยครับว่ารับกล่องไก่สามัญประจำบ้านตัวช่วยติดบ้านให้หายหิวไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ไหนอย่าลืมนะครับว่าไก่ไทสันติดบ้านไว้อร่อยทันใจทุกแมตช์อุ่นง่ายเชียร์บอลได้ไม่สะดุดครับนับตั้งแต่ที่หลุยส์ฟานการกลับมาคุมทีมนะครับพวกเขาก็ถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับยังไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียวโดยตัวผู้เล่นครับก็น่าจะอยู่ชุดเดิมจากที่เอาชนะอเมริกานำโดยโคดี้กักโปครับต้องบอกเลยว่าโดดเด่นเป็นสง่ามากๆกับบอลโลกครั้งนี้ครับรายการนี้ยิงไปแล้ว3ประตูทุกนัดในรอบแบ่งกลุ่มโดยจะประสานงานกับเมมฟิสเดปายที่ตอนนี้สภาพร่างกายกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยแล้วหลังจากที่เป็นสำรองในช่วงนัดแรกครับส่วนแนวรับครับเฟอร์จิลฟานไดจะยืนคุมแนวรับโดยประคองน้องๆอย่างนาธานอาเก้รวมไปถึงยูเลียนทิมเบอร์และแน่นอนว่าในแผงมิดฟิลด์นะครับแฟรงกี้เดยองที่โดดเด่นเหลือเกินก็จะมาคุมแดนกลางเช่นเคยครับโดยมีทีเด็ดที่การเติมเกมจากริมเส้นทั้งสองฝั่งครับดาร์เลบลินและก็เดนเซลดุมฟรีสถิติการเจอกันของคู่นี้ต้องบอกเลยว่าคู่ขี้สูสีดูดีมากครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายครับต่างฝ่ายต่างก็เคยเอาชนะกันได้มาแล้วโดยที่พวกเขานะครับผมเจอกันในรอบนี้มาฟรอง 98 ที่ฝรั่งเศสก็เป็นฮอลแลนด์ครับที่ชนะอาร์เจนตินาไป2-1จากลูกยิงของเดนิสเบิร์กแคมป์ที่เป็นตำนานส่วนการเจอกันครั้งล่าสุดก็บอลโลก 2014 ที่บราซิลเลยครับวันนั้นอาร์เจนตินาก็ชนะจุดโทษไปได้ครับแล้วก็เข้าชิงกับเยอรมันบอกเลยครับว่าเกมนัดนี้คู่ขี้สูสีดูดีสุดแม้ว่าอาร์เจนตินาจะดูเหนือกว่าจากนักเตะที่เราเห็นอยู่นะครับแต่ว่าการเจอกับฮอลแลนด์ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยครับมั่นใจว่า 90 นาทีจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความอึดอัดประตูเดียวก็อาจจะเป็นตัวตัดสินเกมนัดนี้ได้แต่ที่ผมตัดสินใจไม่ได้จริงๆเลยนะครับนั่นก็คือไก่ไทสันครับเพราะว่าอะไรนะฮะชาติฟุตบอลเนี่ยอะไรคุณเกมผมอัดรายการอยู่
มันหอมมากเลย
คุณเลยต้องมาแย่งผมเหรอ
มันอร่อย
ดูดิ
โอ้อร่อยขนาดนี้หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ไปสั่งซื้อเลย Shopee Lazada เว็บไซต์ไทสันช่องทาง GrabMart PandaMart Tops Supermarket Big C มีหมด
โอ้ยอร่อยจริงพี่ขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ
มึงเอาไปทั้งจานก็ได้นะเกม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
ก็นี่แหละครับอย่างที่บอกครับรสชาติเนี่ยมันมีเยอะมาก12รสชาตินำทัพมาโดยไก่กรอบไม่มีกระดูกไก่ย่างเนื้อนุ่มหรือสไตล์ญี่ปุ่นไก่คาราเกะต้องบอกเลยครับว่าของแบบนี้ต้องตุนติดตู้เย็นไว้ดูในช่วงฟุตบอลโลกดูบอลกันทุกคืนแบบนี้อย่าลืมนะครับหาซื้อไก่ไทสันติดบ้านไว้ด้วยเด้อเวลาหิวเนี่ยก็เอาเข้าไมโครเวฟหรือจะเป็นหม้อทอดแค่นี้ก็อร่อยเชียร์บอลสนุกอิ่มฟินมากขึ้นเพราะว่าไก่ไทสันครับทำง่ายสะดวกแถมอร่อยอีกด้วยไม่ว่าแมตช์ไหนก็เชียร์บอลได้แบบยาวทั้งคืนไก่ไทสันติดบ้านไว้อร่อยทันใจทุกแมตช์อุ่นง่ายเชียร์บอลได้ไม่มีสะดุดสุดท้ายนี้ผมมั่นใจเลยครับอาร์เจนตินาเฉือนชนะฮอลแลนด์1-0และสำหรับคู่นี้แมตช์นี้นะครับผมชาวขอบสนามคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ